สบายดีสวัสดีครับผมฮั l l o e v e r y o n e Welcome t o t h ท channel a g a i n and a g a i n I'm here a uh, ่ตลาดลาวมาร์เก็ต450ส uh, street market กับสบายดีอีกนเนาะนี่ค่ะพเจ้าอยู่ในเขตตลาด uh, ตลาดลาวพเพอเนาะ no? ก็เป็นตลาดนะขายยกขายย,ย,อย,ย,นะาย,ย่อยอยู่นี่เนาะก็ยุ่ถนุนนะ450ปีที่เป็นสางหม่เนาะก็เป็นตลาดที่ไงเออเป็นตลาดที่ไงเ่าเนาะเออเขาจะไปเข้าไปเบิง่งข้างในกันว่าจะกว้างไงไปรนะไดี๋เนาะตลาดนี่ let's get inside you see how big of this market ตลาดลาวมาร์เก็ตอย่างอ๋อ450โรดมาร์เก็ตินเวนเชียนแคปิตอลเดี๋ยวนี้จะเป็นแบบห้างขายเครื่อง่างรเนาะเครื่องโทรศัพท์นี่ห้างขายเครื่องโทรศัพท์กันเลยเนาะประมาณนี้ เป็นตลาดที่สร้างใหม้นะพี่น้องสะอาดสะอาดนี this market uh just uh blue yeah it's uh green blue really green market okay blue green market ความจริงเหรอแล้วแถวนี้จะเป็นบ่อนขายหัากไม้นะพี่น้อง this uh fruit area yeah all fruit area here บ่อนขายหัากไม่น้อบ่อนขายหัากไม่อืมครัวแห้งเคีมแห้ง ตัวแห่งตางเนาะขายข้าวสารเป็นเขตเป็นเขตเด้อ this rice area this rice area rice area แถวขายพักขายม,งมังไหมมะม่วงเชียวมะแตงมงะมก,มกอือ เราไม่ทุกทิงทอย่างเลยท่านเนาะ่ขาะ้าวเจ้า้ว่าไปแล้วตาลาดร้านนี่ครบสุดมีทุกสิ่ง,ท,ง,ง,ท,งทุกอย่างเลยทุกอย่างมัมักยมมักลอดรวงหอยทุกอย่างทุกอย่างเลย แล้กขายขนมขนมทุกอย่างขนมหวานหลายคนมาแต่ชนบทเนาะเขาจะมกซื้อขนมเนาะประมาณนี้เนาะขายพักขาย,ขายมีเต็มเลยอืดน้อยโอ้ปวดแสบอืดน้อยเ็คร<ม>ื่องเ,เก่ง้ก็ไม่อีกแล้วนี่ตอนนี้ ป่าเก็ดไขป่ปลาปลาสดป่ายัางมีมัดเท่านี้เย็นเท่านี้นนนนก็เลยกบกบปลาคอปลาดุกมีเก็ดไข่ไก่ไก่เป็ดไก่ตอนนี้ขายสิ้นเฉพาะ เนื้อเออร์อกหอกเอเ5 0 0 0กิ๊ฟต่อก uh, ิโลดิเนอายเปนก้อนชิ้นหมูชิ้นหมูอย่าแท้นึงได้ขนาดกี่ชิ้นหมู7 5 0 0 0กิโล5เดือนหลัง60,000เนอะ ครับจะมาอยู่จึงรานนี่ได้หาเดือนแล้วเนาะแต่ว่าเส้นยงตึงขึ้นเมื่อชัอ่วโมงอันนี่ก็ว่าตามคุมจริงแค่น้นเด้อว,ว่าตามคุมจริงเนาะการคงชิดเมืองร้านี่ก็สูงขึ้นเนมือได้เนะสี่ยงหนี่หลายที่บ้านเฮานี่กรรมันใส่ร้านี้ข่าวพเจ้าก็ซื้อรถมันเจ็ดสิบห้าพันมาสิ้นละละ่ะ

They say uh, freezer freeze meat. Yeah. All kinds of freezer here. Uh, freezing or freezer food. You can run food. Food plus. So uh, This are frozen food around here. This area is all the frozen food. No. A ham second, you know. Yeah. The Forty M hand. Kai Song Lane. You will see how much? Uh how big is it? Yeah. How big the this market is? Yeah, from there. From the beginning over there. Yeah. I can walk uh, around here one more time. Yeah. These are uh, all the โอ้ด a ฟรุ i เอเวี t ทูโอ e ค่าย a รุ r แบบ a e ร์เม a อนบานานาบานนาวจนี้มีองวีห้าพันกี๊นะ2องวีห้าพันกี ชอัปเดมีอี่ไฟตสิกีบหนาหน่นี่สามันสมันสมีสิพันกีบตัวนี้เนาะกีบต้ไหนมาเอาต้ไหนมาเอาอันนี้ก็มังอืมังอคิวแคมเปอร์ ดอกแขงขายทรงเลยแน่นอนขายทรงเลยคนถ้าคนว่าว่ะขายขายขายทรงขายย้อยอะไคน์แอปปุ๊บวอเตอร์เมลอนอ๋อขายส้มอเลนจ์ดอกแข่งแน่นอยขายยุกเลยนะอย่าอย่าเป็นว่าล่าขายยุกขายย้อยตลาดนี้เนาะขายยุกขายย้อย more watermelon uh, clam. No. Clam uh, Look at that look at how big uh, this market is you see the parking ไปไดบอจอลยันะครับเนาะ t ี i s right in is inside the market the market ด e งข t น o ดวูตัวี้ h e p a r k i n งประมาณนี้ับเนาะกล้างกว้างลา,าเหนนดูข้างนอกกับพิจารณยงไเนาะพรณยงไข้างนอกกันเลยับขับเป็นไงขน,น,นมนแบเอออ่างเนาะแก้มันอีกเนาะ นี่ก็บ่าบางอีกประเภทนึงอีกนะแต่ผมเจากากล้วยเนาะสวีสิบพันเอ่อัวนี้สองวีห้าพันัวน,นี้สวีสิบพันอ่ะก็ะะได้แล้วนี่ครับ เดี๋ยวถ้าท่าขายยกไข่ย่อยค่อยเนาะ่ายยกไข่ย่อยประมาณนี้แหละพักนึ่วะิ่ก็ไขาย,ขาย่งไปเลยท่านนังานเลไไปตลาดนี่ทน่านจะเจียวเห็นเนาะตลาดนี้งอีงอหลีาหลขาเจ้าง่าๆไปมุดเนาะยังบมทัว่วยังบมทัวจะ ประมาณนี้คะแนนเนาะแต่ขราบเจ้าได้ยินเสียงเพลงอีกแล้วะเป็นเพลงไทยขาเจ้าจะได้อมอดไว้อีกนึงเนาะกลายไปแล้วครับเจ้าเกสิไปตั้งต้นไหมยันถกเลิขสิทิ์กัเจ้าเนาะมันบริษัทัวืิ้ได้ปะงานยางรถรวืไประมาณนี้คะนนเนาะเดี๋ยวมีกล อันนี้แถวไกล้ขายไกล้ชุมชุมเส้นหนึงแถวนี้เพราะว่ามันเป็นบอนขายปลาขายขึ้นทะเลเนาะประมาณนี้น,นี่ก็ขายปลาจะลายปลาน,นิ้นด้วยบ้านเฮาด้วยหลายจะเรื่องปลานิ้นหลายบ้านเฮานะเมื่อก่อนโลสามสิบพันจะได้ขาา่าวเจ้ากระบอกหัวเท่าไหร่จะไม่ถามคนเน,นาะไงพี่น้องไงตลาดน,นี้ไงดีฝากเจ้าห้าประกันว่าไงดี มะเร้ามนนะี่ะโคโ,โคามาสามารถพูดได้เลยเนาะซื้อแล้วกคจะพูดให้เลยนเนาะเรียบร้อยบยา่ายแต่เป็นห้างอาหารห้างอาหารในตลาดเนะาะซอมสมอร์ร้านร้านในตลาดในตลาดนอกจากจมีซอม f ฟ o ้ดออริคุกยูเคาน์ไบนี่อี t อาหารที่คุกแล้วนะครับเนาะแต่ประมาณนี้ตีนต้มไก่ปิ้งปิ้งนั่นปิ้งนี่เนาะอันนี้ก็ต้มเอ็นต้มข้างในเอ่อต้มข้างในแล้วก็ต้มทับต้มปลาปิ้งไก่เอ่อส้มหมูสิเอ่อมีมัดอาหารสำเร็จรูปเนาะกระเทียมขายขนมขนมทุกเพศเลยนี่ยี่หกล้วยขนมหวานนะ มันหวานแล้วนี่จะขายสินแห้งประเภทสิ้นแห้งป,ปือของต้อนเนาะนของต้อนอยอสินแห้งอันนี้เข็นนอกตลาดแล้วเดอ้อเดอ้อเข็นนอกตลาดแลด้วพี่น้องถือประมาณแบบประเภทสิ้เม็ดแล้วแถวนี้ก็เป็นบนอลจอดรถเเนาะป็นบอลจอดรถจัก สอ 2, งพันบตัวคันอันนี้แก่นอกนนอกทั้งหน้าทั้งหน้าทางกระริลปเนาะที่เป็นบนอลจอดรถใหญ่ได้าประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นทั้งสนุนชีาหาสิบปีแเนาะุนชีวิตอหาบปีจากสน่นาจากาตลาดขึ้นไปนี่า หน่อยนึงเนาะก็จะเป็นสถาน,นีรถสายใต้เนาะท่านจะไปทางใต้บ่ปากเซฟบ่สวรรค์บ,กบก่กระเมนไปขึ้นอยู่นี่เนาะแล้วตัวนี้มีมาแต่พราะลักเท่านี้เนี่มาแต่นนแลักษ์เชฟเนาะผุ่นะมาแต่งเงิมเพราะหลักเท่นเนาะเออมาแต่งเงิมไปนะอ,อันนี้ถนน450ปอยห้าี่ทพี่น้องเด้ออ่าที่ว่าเพิ่นสร้างใหม่เนานะแต่โบรายปีเมื่นี้เนาะตัวนี้ก็มาทาี่พูดหลักลักษ์เชฟมาแตงเงิมม้าแจ นาควอยปั๊กเลยลายบ้องม้องเขาน,นี่เนาะเป็นความมัตติยืมซะเนาะทางลักสเสดจะพี่น้องเดอ้อแทนนี้เดอ้อทางลักสเสดแล้วแทนนี้ก็เป็นอาคารเนาะอาคารเนาะตัวนี้การจะสตไปกนั้นไปซื้อไปเลยนี่ไปทั้งดงโดกแทนด้ดเด้อถ้าจะข้นเห็นดงโดกเนาะลาเลี้ยวขัวไปแหงเกษสิไปตรงนู้น,น,นเน,นะะเววา,า,นานนนนะ ลาเลี้ยวซ้ายไปรกระชเข้าทางในเมืองแถวตลาดเศร้าไปยเส้นในนอ่องทางบ้านมันตัดกันหลายพี่น้องเนี่ยตัดกันหลายเนาะอันนี้กนเกษตรนอกที่ว่าขายของิดซุปขายเขา้าขายนอ้องเรียบร้อยเนาะได้ต้นโปรเกตติไลค์คอมเมนต์และซับสไคร์วิดเบลพีสที่น้องนอ่องอย่าลืมกดไลค์ให้ผมเห็นกดติดตามและกดกระดิ่งให้เดี๋ยวใครนอ่อง yeah. พบ,พบกันคลิปหน้าอพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าเด้ออ่ะบายบาย